พอทำ สวนลงผลไม้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ จะเริ่มสังเกตเห็นนะ ว่าพื้นข้างหลังเนี่ย รอบๆทั่วทั้งบริเวณน่ะ เริ่มจะมีวัชพืช ที่ต้นค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับ แล้วเป็นประกอบกับช่วงฤดูฝนด้วย มันขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงวะจะสามารถเอาวัชพืชพวกนี้ออกไปได้ บางท่านเขาก็แนะนำนะไปถามกูรูหลายๆคนนะครับพี่ๆใกล้ๆแถวๆนี้เขาบอก ใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าปราบศัตรูพืชเลยฉีดเลยง่าย กำลังคิดเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีสารพิษตกค้างใช่ไหม แล้วดินมันก็จะเสียหรือเปล่า แล้วตายหมดแล้วก็จะไม่มีพืชคลุมดินเลย อีกแนวคิดหนึ่งก็คือว่าถ้าอย่างนั้น ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าสิ ก็ไปดูเครื่องตัดหญ้านะฮะ ราคามันก็ ตกประมาณสัก 2-3,000 บาท มือสองก็มีประมาณ1,000 กว่าบาท แต่มันก็จะมีเรื่องของ พลังงานที่ต้องใช้นะน้ำมัน เป็นวัสดุสิ้นเปลือง ยิ่งเราตัดบ่อยมันก็ต้องเสียบ่อยแล้วค่าบำรุงรักษาอีก ก็นั่งคิดเอ๊ะทำยังไงได้วะ มานั่งดูเอ๊ะสมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาทำยังไงกัน เขาสามารถทำพื้นที่ได้หลายๆไร่เนี่ยก็สามารถ จัดการกับวัชพืชได้ลองไปหาดูนะครับ เขาก็ใช้มีดพร้าหรือใช้ วัสดุอย่างนี้แหละ เครื่องมือทางการเกษตร ก็ไปเจอ คือไอ้ปกติเราก็ใช้พร้าธรรมดาเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะแต่ปัญหาคือมันต้องก้มแล้วมันก็ต้องหวดกับพื้นที่เยอะๆเนี่ยกินกำลังมาก ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไงได้บ้างวะ เคยเห็นว่าสมัยเด็กๆอ่ะ คุณน้าคุณอาสมัยนู้นน่ะแกใช้อ่ะนะคุณลุงคุณป้า สมัยทำไร่ทำสวนเป็นมีดพร้าเหมือนกันแต่มันจะงอได้การใช้งานก็คือด้ามมันจะยาวหน่อยแล้วก็หวดลงไปเงี้ย แล้วก็หมุนเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์อ่ะเฮ้ยเจ๋งดีว่ะ มันก็ได้นะแล้วมันก็กินพื้นที่ไปได้เยอะเลย ผมจำได้ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็เรียกว่าพล้าหวดพล้าหวด วันก่อนก็เลยออกไปเดินหา เจ้าพล้าหวดนี่แหละ ไม่มีสักร้านหนึ่ง ไปเจออยู่ร้านหนึ่งอะนะครับไปได้เครื่องมือมาชิ้นหนึ่ง คือ เจ้านี่เลย แปลกมาก เป็น <laughs> พอไปหาพล้าหวดจะได้เจ้านี่มานะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่คิดว่าน่าจะใช่อะนะเพราะมันโค้งๆงอๆเหมือนกันและที่สำคัญมันมีคมสองด้าน เฮ้ยเจ๋งว่ามันมีคมสองด้านเว้ยเฮ้ย แล้วใช้ยังไงวะ <laughs> ผมไม่รู้วิธีใช้นะ ก็เอามาก่อนแล้วคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆคือเขาออกแบบมาดีอ่ะคงคิดมาแล้วอ่ะเป็นนวัตกรรมที่น่าจะคิดมาแล้วว่าเฮ้ยคมสองด้านเนี่ยมันน่าจะ ช่วยลดแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยเอามาพร้อมกับด้าม วันนี้จะมารีวิวกันว่ามันใช้งานยังไง <laughs> ถ้าเกิดว่าผมใช้วิธีผิดก็แนะนำกันได้นะแต่ไม่เป็นไรแต่ที่เอาเท่าที่ใช้ดูอยู่เนี่ย ก็พอใช้ได้พอสมควร ก็ นี่เลย อย่างแรกก็ ต้อง ยืนจรดนะครับท่านนักกอล์ฟ มองกรีน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม้กอล์ฟ ก็ ตอนแรกผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะ เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะมันแค่ สับไปสับมาอย่างเงี้ย เริ่มเห็นเลยนะ แล้วมันไม่กินแรงว่ะ แล้วมันได้ผลด้วย เจ๋งว่ะ เป็นอะไรที่แบบใช้งานได้ดีแล้วค่อนข้างจะชอบมันมากเลยพื้นที่กว้างๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนี่จะทำยังไงใช่ไหม เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ สลับมือได้ ก็มันเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆเลยนะครับ เนี่ย สองคม เห็นแล้วนึกถึงกระบี่ของจีนชาวจีนน่ะ ในหนังกำลังภายในอะไรอย่างนั้นน่ะที่มีคมสองด้านอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นนวัตกรรมที่มาจากเมืองจีนหรือเปล่า มาจากฝั่งด้านโน้นน่ะนะ ที่เขาคิดมาแล้วอะ ว่าการที่มีสองคมเนี่ย มันทำให้เราประหยัดแรงไม่ว่าจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเนี่ยก็สามารถทำงานได้ เจ๋งนะ ก็เลยเดาเดาเดาอะนะนี่คือหลักการเดาอย่างเดียวเลย ไอ้นวัตกรรมเนี่ยมันคล้ายกระบี่มันน่าจะมาจากเมืองจีนหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยแต่เจ๋งผมค่อนข้างจะชอบ ไปลองเล่นกันดูก่อน เหนื่อยเอาการเหมือนกันว่ะ แต่ก็ดีอะ เยี่ยมเลยเหมือนกันนะ จะได้ ดูภาพก่อนและหลังนะ นี่เฮี้ยนเตียนเลย เรียบเลย ไอ้ตรงที่ตัดแล้วเรียบเลยนะครับ สุดยอด ยังไงใช้เครื่องเลยอะนะ เฮียนเตียนครับเฮียนเตียน ใช้มือนะครับเนี่ย ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ การที่ได้เข้ามาทำสวน ทุกๆวันเนี่ย อารมณ์มันก็คล้ายๆกับการได้ พักผ่อนแคมปิ้งได้ฟังเสียงลม ลมมันมีเสียงนะ ฟังดีๆ นึกถึงไอ้นั่นน่ะ เมื่อก่อนมันจะมีอยู่อันหนึ่ง ไว้แขวนโมบายที่ไว้แขวนตามหน้าต่างเนี่ย ผมว่ามันเพราะดีนะ มันมีหลายตัวโน้ต เราไม่รู้ว่าแต่ละวันเนี่ย ลมมันจะเล่นเพลงอะไร นึกออกไหม เวลาลมพัดมาเสียงไม่ซ้ำกันสักเสียงหนึ่ง มันเหมือนเป็นเสียงเพลงของสายลมอะ ที่ฟังดูแล้วมองเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด ไอ้โมบายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั่นแหละ ชอบนะ เนี่ยได้มานั่งฟังบรรยากาศ อากาศสดชื่น มันมีสมาธิอะ ให้อะไรลงตัวอีกนิดนึงอะนะฮะ มีขนำน้อย สักอันหนึ่ง หลังจากทำงานเสร็จ ก็ได้หนังสือมาหนึ่งเล่มเนี่ย กับเพลง โปรดสักอัลบั้มมา ชิลจริงๆ